สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เรา ตอนที่เราย้ายถัง ถังหมัก จากตรงนู้น มาตรงนี้ เราเอามาใส่นี่ จริงๆอะเคยทำน้ำหมักปุ๋ยคอกอยู่นะถังเนี้ยแต่เรา เปลี่ยนและเอามาทำน้ำหมักจากเศษอาหาร ซึ่งเราเคยทำน้ำหมักจากเศษอาหารไปแล้วใช่ป่ะ เราก็หาเศษพงเศษผักอะไรก็แล้วแต่ เนี่ยอย่างเงี้ยตัดแต่งใบมะเขือมะเขือ เห็นป่ะมะคงมะเขือตัดแต่งใบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ใบคะน้าเม็กซิโกใบชายา ได้หมดเลยทุกอย่างในสวนเราเนี่ยที่เราตัดแต่งใบอ่ะทุกอย่างเลยนะ เราจะตัดอะไรก็ได้เนี่ยเอามาใส่เนี่ย นะ เวียนเวียนหัวจ้ะ เนี่ยเราใส่ไป อันนี้เราทำคือ เป็นการขยายนะ วิธีขยายไม่ยากหรอกเราก็ไปตักที่มันเป็นแล้วที่เป็นจุลินที่หมักได้ที่แล้วอ่ะในถังหมัก ถังหมักเศษอาหารที่ได้ที่แล้วเอามาใส่แล้วก็เติมน้ำ เติมน้ำเสร็จ เราก็เติมน้ำตาลทรายไปหนึ่งกิโล จบเราเคยทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาเติม เติมมัน เนี่ยเติมใส่เงี้ย แล้วที่สำคัญนะ พืชผักของเราแต่ละชนิดทุกละชนิด ทุกละชนิดเป็นไง ไม่มีสารเคมีเจือปน เพราะฉะนั้นน้ำหมักของเรานี่สุดยอดเลย น้ำหมักที่ไม่มีสารเคมีเจือปนเนี่ยโอ้ยเรารดน้ำต้นไม้อ่ะดีมากเลยเนี่ย น้ำหมักผลไม้ก็ อีกถังหนึ่ง อยู่หลังบ้าน หมักกำลังได้ที่แล้ว หมัก ชมพูชมพู่ โอ้ยเหนื่อย เช้าเช้าไม่ได้ทำงานบ้านนะคนทำสวนผักนะมีงานบ้านให้ทำเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมเสร็จเรียบร้อยแล้วหมัก เอาใส่ให้หมด เนี่ยตัดแต่งต้นไม้ใบไม้อะไรก็แล้วแต่ เอาใส่ให้หมด ได้หมดเลยเนี่ย ทุกอย่างต้นไม้ที่เราตัดแต่งนู่นนี่นี่นั่นได้หมดเลย ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหุ่นหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจ แหเหนื่อยให้กันและกัน <laughs> จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม อี แรง โอ้ย แรง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ผีบ้าเอ้ยเฮาเฮาหุ่นหุ่น นี่ ให้ดู ที่เราเอามะนาวแป้นดกพิเศษมาลงใช่ไหม เราอะ ลองตัดแต่งใบเขาออกหมดเกลี้ยงเลยนะ เออ แล้วดูเขาเขาแตกมาเลย แสดงว่ารากเขาแข็งแรงนะมะนาวแป้นดกพิเศษต้นนี้ที่เราลงแล้วดูพริกที่โรยไว้ถ้าใครจำคลิปได้ที่เอามาโรยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยพริก พริกเนี่ยพริกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ ที่เราบอกว่าพริกมันเป็นโรคกุ้งหงกุ้งแห้งหนอนชอนบงชอนใบอย่างเงี้ยฮะเนี่ยแล้วที่มันหล่นๆอย่างเงี้ยน่ะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ย เอาไปโยนหมักๆเดี๋ยวก็ขึ้นแล้วแต่ทีนี้ขึ้นแล้วเขาจะ ติด โรคไปด้วย <laughs> แล้วเอาไว้เอาหมองนี่ค่ะ นี่โยนอย่างเงี้ย หมองนี่แหละ วิธีแก้ของเราคือตัดแต่งกิ่งของเขาออกให้หมดนะ เนี่ยให้เขาแตกใหม่ อย่าให้เขาแตกใหม่ คือหลายช่องเขาทำวิธีการเอ่อ ที่ดูแลพริกไม่ให้รักษาพริกเป็นกุ้งหงกุ้งแห้งอ่ะ หลายๆช่องเขาทำอยู่นะ นี่ คือเราไม่ค่อยได้ทำ <laughs> ส่วนมากตัดทิ้งตัดทิ้งไงใครสนใจที่ เอ่อ ไปดูวิธีการต่างๆ พิมพ์เข้าไปได้เลยวิธีการรักษาโน่นนี่นั่นเดี๋ยวช่องต่างๆก็โผล่มาเอง ใช่ไหมแต่เราไม่ค่อยได้ทำนะ เราส่วนมากตัดแต่งตัดแต่งเวลาใบโทรมๆอะไรเงี้ยบางทีเราก็ไม่ค่อยหาวิธีรักษาหรอก ส่วนมากตัดแต่งแล้วก็ให้ปุ๋ย อันนี้ยังที่ว่าเราจะตัดแต่งก็ยังไม่ได้ตัดแต่งนะ เขายังติดดอกดกดกเลย ที่ให้ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่ เก็บไปบ้างแล้วเก็บไปแช่ช่องฟรีซนะ พริกเนี่ยแช่ช่องฟรีซนะ เราเก็บเก็บเก็บไปแช่ช่องฟรีซเผลอแป๊บเดียวเขาแดงนะ ปลูกรอบบ้าน ดูมะเขือเทศก่อน นี่ นี่อันนี้มะเขือเทศที่เราปลูกแบบไม่ได้ตัดยอดนะไม่ได้ตัดแต่งอะไรใดๆทั้งสิ้นปล่อยให้ล้มๆแบบนี้ไม่มีค้างไม่ทำค้างด้วย นะเขาก็ติดลูกนะแต่เขาไม่ดกเหมือน เหมือน ที่เราตัดแต่งใบ เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องรื้อแล้วนะ พอหมด ฤดูหนาวแล้ว เริ่มแล้วเริ่มแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าถ้าเด็ดใบมาเราก็จะเอาลงถังหมักเลย เราจะเอาลงถังหมักจากเศษอาหารเลยนะ อันนี้ก็ไม่งามเดี๋ยวจับตรงถังหมักดีไหมเนี่ย เนี่ยสองกระถางเนี่ยว่าจะ สองกระถางนี้ ยัง ว่าจะเอาอะไรมามาลงดี ยังไม่รู้ อันนี้ฝรั่งกิมจูตายไปแล้ว แต่มองไหนที่ปลูกต้นไม้ชนิดใดก็ไม่อยากเอาต้นเดิม ชนิดเดิมมาลงนะ นี่อะไรจ๊ะนี่อะไรขึ้นที่โรยไว้ขึ้นแล้ว เดี๋ยวดูสิดูสิ อ๋อคะน้าใบเห็ดหอม สิบเก้ากุมภา ต้องเอาแบบ ใช้อย่างนี้แหละ เอาไม้ลูกชิ้นมาเสียบไว้ จะได้จำได้ไม่งั้นอ่ะงงๆคะน้าใบเห็ดหอมนะ ปลูกเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภานะ ใช้ permanent magic ใช้ permanent magic อันนี้เราเอาพุทรา พุทรานมสดมาฝังไว้ <laughs> ไปกินแล้วก็ทิ่มๆแล้วฝังฝังอะไรไว้ขึ้นไม่ขึ้นไม่เป็นไร ฝังไว้งั้นน่ะจริงๆมันต้องแกะเกอะก่อนนะ อันนี้มะตูมแขกตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะ อันนี้ก็กิ่งปักชำทั้งนั้นมะตูมแขกเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ตัดกิ่งปักชำอันนี้เพิ่งจะตัดแต่งเข้าไปนะอืม เนี่ยเวลาเขาโทรมๆนะก็จะตัดแต่งเข้าไป อันนี้ก็กิ่งปักชำ มะตูมแขกตัดกิ่งปักชำ อันนี้ก็ตัดแต่งใบเข้าไป เป็นคนที่ชอบตัดแต่งใบท่านเออมาเห็นแบบใบเขาไม่สวยชอบตัดแต่งให้เขาแตกใหม่ โรค โรคจิตจริงๆนะชฎาพร ฟิงฟิงกินอะไร อาบน้ำค่อยชั่วหน่อยนอนด้วยกัน บ้านเราที่ห้ามใครมานะในบ้านเหม็นหมาจริง คนเลี้ยงหมาในบ้านนะรู้ดีอยู่แล้วทำยังไงก็ไม่หายอ่ะเดินเข้าบ้านนี่กลิ่นหึ่มเลย เพราะฉะนั้นบ้านเรา ใครที่แพ้ ขนหมา แพ้กลิ่นหมาเข้าไม่ได้ต้องอุตส่าห์เอาโซฟาย้ายมันนั่น <laughs> เฮ้ยยังไม่ได้จัดเสร็จเลยไอ้โซฟา โอ้ย เหนื่อย เก็บกวาดยังไม่เสร็จเลยเนี่ยตรงเนี้ย นี่เอ้าเลยไปได้ไงมอมไปเขาตาเที่ย <laughs> มอมไปเขาตาเที่ยแอดตะขบนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นนะจ๊ะ นี่ ไปตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมอมลี่เขาตาเที่ยนครพนมด้วย คนที่ชอบปลูกหม่อน ศึกษาเรื่องหม่อน หรือฟิก อยู่นะตอนนี้ตามไปที่ช่องน้องหนวดไปที่ช่องเดโชสุขอินแล้วก็เกษตรนอกโรงเรียน แล้วจะได้ความรู้ น้องหนวดนี่เขาแบบว่าคือบอกเล่าจากประสบการณ์ตรงเลยนะจ๊ะ เออ ไม่ใช่พูดจากทฤษฎีนะ พูดจากปฏิบัติจริง แล้วก็ใช้ระยะเวลาในการปลูกทดลองมาปีนี้ปีที่สี่น้องหนวดไปเบิงไปเบิงเบิงน้องหนวดร้องเพลงเนี่ยกับกุลิโกะสองตายายเขาเล่นไง อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ตอนนี้นะตอนนี้นะจะเลี้ยงเขาให้อย่างดีเลยนะ จะเลี้ยงให้ดีๆเลยนะ เพราะเราทำเมื่อฟิก หรือเรือฝรั่งของน้องหนวด เสียชีวิตไปเรียบร้อย เฮ้ยเสียดายจริงแต่ดูตอทมพรเนี่ยเห็นไหม ดูเขาแตกยอดไหมตอทมพรเอาไว้เป็นทำเป็นตอของ อะไรก็ได้ ใช้เป็นต้นตอ แข็งแรงดี อืม อันนี้เป็น หม่อน ดำออสตุรกีของน้องหนวดนะ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ดูใบเขา ใบเขาต่างกัน ต่างกัน ใบเขาจะแตกต่างกัน เนี่ย นะ อันนี้ไต้หวันสตรอเบอรี่ กับ เฮ้ยเนี่ยไต้หวันสตรอเบอรี่ อันนี้ดำออสตุรกี เห็นไหม เห็นบัว เบิง ใบเขาแตกต่างกันนะแยกได้ นี่ไปทำ music กันได้สวัสดีปากไก่ของแจ๋วมีคนก็ถามว่า เอ่อปากไก่ของแจ๋วนี่ทำช่องไหนครับ <laughs> ปากไก่ของแจ๋วไม่ได้ทำช่องไหนตามไปที่ เฟซบุ๊ก แล้วกัน <laughs> พูดบ่อยๆนะทุกคนงงเอ๊ะแต่เพื่อนใหม่นี่ไม่รู้หรอกว่าที่เราพูดปากไก่ของแจ๋วเนี่ยคือใครใช่ไหมแต่เพื่อนเก่าเขารู้หมดแล้วไงทุกคนเขารู้หมดแล้วว่าปากไก่ของแจ๋วก็คือเพื่อนคุณวิรัตยิ้มแย้มเพื่อนเราสมัยเรียนเทคนิคปทุมนี่แหละ น่ารักบักไก่ของแจ๋วเนี่ยเขาแนะนำให้เอาเนี่ยอะไรไปกินกับส้มตำคนที่ไม่เคยต้องลองดูนะเพื่อนใหม่ๆที่เข้ามาตอนนี้ค่อนข้างเยอะทีเดียว เราก็เลย อยากให้ลองเอาไปกิน กับส้มตำ แล้วจะติดใจเพราะบักไก่ของแจ๋วเป็นคนแนะนำ ให้เรากิน นี่ใบลายนี่เป็นอะไรเนี่ย ฮะบักไก่ของแจ๋วไม่สบายใช่ป่ะ <laughs> ลงดินนะเนี่ย คอยตัดจริงๆถ้าไม่ตัดนะป่านนี้สูงปี๊ดไปแล้วเนี่ย เราคอยตัดนะ คอยตัดแต่งใบเขาอยู่เรื่อยเลย โอ้ยเฟ้ง เฟ้ง <laughs> อันนี้เหมือนกันดูดิ เด็ดให้พี่หนุ่ยไปเรียบร้อยแล้วเห็นดูเห็นเห็นสังเกตไหมสังเกตใบเขาไหมเขาเริ่มโทรมแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าหมดรุ่นนี้แล้วเราก็ตัดทำปุ๋ยหมักเลยลงถังหมักจากเศษอาหารทันที อุ๊ยติดลูกดิดำออสตุรกีน้องหนวดติดลูกติดลูก เดี๋ยวรอกินกัน เนี่ย เห็นป่ะ เดี๋ยวเขาก็คือถ้าถ้าสมมติเขางอกออกมาเนี่ย จากนี้ต่อไปนะเขาจะไม่งามแล้ว เรามั่นใจเพราะจากประสบการณ์ในการปลูกมะเขือเทศเรา รู้ดีเลยว่าถ้าปลูกฤดูหนาวถึงจะได้กิน แต่ถ้าปลูกฤดูออกออกฤดูออกฤดูอะไรล่ะ นอกฤดูหนาว คือปลูกฤดูฝนฤดูร้อนเนี่ยกินยาก ปลูกไม่เท่าไหร่มันก็มีอันเป็นไปทุกทีรักษายังไงก็ไม่ได้อ่ะ เออแปลกนะ เขาจะอ่อนแอในช่วงฤดูร้อนกับฤดูฝน แต่ฤดูหนาวนี่แข็งแรง นี่ผักชีเรา ทยอยขึ้นมาแล้วจากที่บนๆไปตั้งนานแล้วนานแล้วไม่ได้ลงผักผักชีนะ นี่ลองเอามาโรยไว้เนี่ยทุบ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 แช่เอาใส่ถุงเท้านะเก่าๆนะ แล้วก็แช่ในน้ำจุลินทรีย์แล้วก็ทุบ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 เอาสากกระเบือมาทิ่ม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  แล้ว <laughs> ก็ไปโรยเดี๋ยวนู่นน่ะมีมีมี แต่เรายังไม่ไปโชว์หรอกเดี๋ยวไอ้นั่นแค่นี้กันโอ้ยของคุณณทูตนวลจันทร์นี่งามจริงนะ งามมะโอ้ยงามจริงเลยฟูหมักหมักชอยผักโขมเบตงเนี่ย เพาะจากเมล็ดนะเนี่ย แล้วดูมะละกอนะทำไงดีกับมะละกอเนี่ยฮะ ฮะดูสิ เราไม่มีที่ปลูกแล้วเนี่ย แล้วเราก็ลองตัด ตัดตัดกิ่งตัดยอดเขานะ มาทิ่มไว้ตรงเนี้ย เนี่ย มาทิ่มไว้ ตัดเอามาทิ่มไว้เลยเนี่ยเห็นเขาสูงๆเลยลองตัดแก่งไอ้กิ่งมาทิ่มดู รอลุ้น ฟิงโอ้ ร้อนเหนื่อยพอละไม่ไหลไปละไหนดูสิ โอ้จิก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  จิก จิกกินยอดกับมะตูมไทย เน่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  นี่ก็มะละกอตัดยอดไป ไม่รู้จะเป็นไงมั่งตัดอะไรมาหมกหมกไว้เต็มหมดเลยเต็มกระถางเนี่ย เหนื่อยละ หอบ อืม หนาวแล้วนะพี่จ๋า สัญญิงสัญญา ยังจำได้ ไหม หนาวจวนจะขาดใจ กอดหมอนร้องไห้ หัวใจ เฝ้าแต่รอ คนคนน้ำหมักข้าวสารอยากให้ทุกคนทำน้ำหมักข้าวสารนี่ทำง่ายมากข้าวสารหนึ่งกิโลข้าวสารอะไรก็ได้ที่มันแบบว่าเสื่อมสภาพหมดอายุ เอ่อ ข้าวเหนียวข้าวกล้องได้หมดหนึ่งกิโลนมเปรี้ยวหนึ่งขวด ไปเติมเชื้อให้เขา หมักไว้สามวันรสราดเลยพืชผักจะเขียวสดงดงามมากไม่อยากจะคุย ส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยทุกคนต้องทำไว้นะคนที่ปลูกผักแบบปลอดสารเนี่ยจะเห็นชัดเจนเหมือนกันจริงๆเนี่ยพวกเนี้ยมันก็ต้องคอยผสมกันนะนู่นน้ำหมัก ไอ้นู่นมั่งไอ้นี่มั่งไอ้นั่นมั่งช่วยกัน ช่วยกันมันจะได้ทำให้ต้นไม้ได้รับสารอาหารธาตุอาหารครบ ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีพวกเรา คอยคนอยู่เงี้ยน่ะ อันนี้ทำหมดแล้วให้เหลือประมาณนี้นะ เหลือประมาณนี้นะ ให้เหลือก้นๆหน่อยก็ได้เติมน้ำให้เต็มถังตอกไข่ใส่ลงไป ขยายเชื้อต่อครับท่าน เราใช้ใครๆก็รู้นะว่าเราใช้ รสราดเพียวๆ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย รสราดเพียวๆ อุ้ยไหนดูสิโอ้เริ่มแตกแล้วนะเนี่ยนี่อะไรเรามาลงไว้เนี่ยไอไออะไรนะ ทำไมใบเล็กๆ สะระแหน่สะระแหน่ เอา อืม สะระแหน่สะระแหน่ รดราดไป ฝาแตกแล้วด้วยฝาไม่มี ไปดีกว่า เดี๋ยวฝากช่องเกษตรช่องทุกช่องที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ช่องเรานะช่องน้องๆคนที่รักการปลูกผักตอนนี้นะคนที่ชอบปลูกผักหรือมือใหม่หัดปลูกต้องตามกดตามไปที่ช่อง ช่องเกษตรที่เข้ามาคอมเมนต์ช่องเราอะแล้วจะได้ความรู้นะ ทุกช่องเลยที่มีคำว่าเกษตรมีคำว่าไร่มีคำว่าฟาร์มมีคำว่าปลูกสวน garden ทุกช่องจะเห็นชัดเจนว่าจะเป็นช่องปลูกผักที่เขาจะเอาวิธีการต่างๆมาช่วยแชร์นะ แชร์ให้คนที่รักการปลูกหรือ คนที่เริ่มหัดปลูกเนี่ยดีมากเลยถ้าติดตามทุกช่องแล้วจะได้ความรู้อีกเยอะแยะมากมายมหาศาลนะจ๊ะ แค่นี้นะ <laughs>